แต่การขอจากพ่อแม่นั้นง่ายกว่าเยอะ นกโตเต็มวัยบินออกไปพร้อมกระเพาะที่เต็มไปด้วยเมล็ดสน เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครดูอยู่มันก็ฝังเมล็ดพันธุ์หลายสิบเมล็ดไว้ในที่ซ่อนเดียว รวมๆแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน เมล็ดต่อฤดูกาล คลังเสบียงนี้จะช่วยมันรอดผ่านฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิหน้าเมล็ดสนที่เหลือก็จะแตกหน่อ บนเทือกเขาแอลป์จริงๆแล้วมีเพียงสองฤดูกาล คือฤดูที่อบอุ่นช่วงสั้นๆกับอีกฤดูที่หนาวเย็นและยาวนาน เมื่ออากาศเย็นจากอาร์กติกไหลลงใต้ ท้องฟ้าก็เปลี่ยนไป และไม่ใช่แค่ท้องฟ้าเท่านั้นที่เปลี่ยน ค่ำคืนที่หนาวจัด ทาบทาให้เนินสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีแดง น้ำตาลและเหลือง ยิ่งอากาศเย็นเฉดสียิ่งอุ่นขึ้น แรงขับทางเพศของกวางแดงก็ร้อนแรงขึ้นเช่นกัน ความโกลาหลความก้าวร้าวความหึงหวงความปรารถนาไร้การควบคุม เสียงคำรามรุนแรงและกลิ่นฉุนกระตุ้นอารมณ์เติมเชื้อฟืนให้สมรภูมิรัก กวางตัวผู้โตเต็มวัยร่างกำยำเข้ามาแย่งชิงฝูงตัวเมีย เมื่อตัวเมียเลือกได้แล้ว ก็จะรวมกลุ่มกันใกล้ๆกวางตัวผู้ ในขณะที่คู่แข่งเข้าประชิดจากทุกด้าน พวกตัวเมียพร้อมจะตั้งท้องในเวลาไล่เลี่ยกันเพียงไม่กี่ชั่วโมง กวางตัวผู้มากประสบการณ์จะรับรู้ช่วงเวลานี้ ส่วนคู่แข่งวัยหนุ่มสอดแทรกไม่ได้ พวกมันพยายามแยกตัวเมียจากตัวผู้ที่มีสถานะสูงอย่างไม่ลดละ ตัวเมียวิ่งหนีจากผู้รุกรานขณะที่ตัวผู้ที่ได้ครอบครองเข้าขัดขวางรักษาฮาเร็มของตัวเองไว้ การสู้กันชุลมุนอย่างต่อเนื่องนี้แสนทรหด คู่แข่งพยายามฉวยโอกาสสืบพันธุ์อย่างเร่งรีบ ผู้ท้าชิงพ่ายแพ้ในการต่อสู้ ทำให้ตัวเมียที่กระจัดกระจายกลับเข้าฮาเร็ม ฤดูที่แม่กวางออกลูก จะแสดงให้เห็นว่าความพยายามของพวกมันประสบผลสำเร็จหรือไม่ ครึ่งปีอันอบอุ่นผ่านไปแล้ว บนยอดเขาสูง ฤดูหนาวไม่เคยสิ้นสุดจริงๆ สำหรับนกอินทรีและสัตว์ป่าทั้งหลาย ช่วงเวลาที่หนักหนารออยู่ รวมถึงความรุ่งโรจน์อันน่าทึ่ง แห่งฤดูหนาวในเทือกเขาแอลป์ ต้องใช้ดวงตาและปีกของนกอินทรี เพื่อมองออกไปทั่วทั้งเทือกเขาและเห็นความอุดมสมบูรณ์ช่วงชีวิตและภูมิทัศน์ ที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาแอลป์